สวัสดีเพื่อนๆและอาจารย์นะครับ เมื่อในวันที่ 18 นะครับพวกผมเนี่ยได้ไปที่สวนโมกขพลารามนะครับ เราจะมาดูสถาปัตยกรรมและ วิธีคิดในการออกแบบเกี่ยวกับสวนโมกขพลารามแห่งนี้แล้วกันนะครับ พอเราได้มาถึงเนี่ยนะครับ เราก็ได้พบกับธรรมชาติสีเขียวชอุ่ม มีการเก็บรายละเอียดด้าน Universal Design ตั้งแต่ทางเข้า ก็จะมีทาง slope จากถนนอย่างชัดเจนเวลาข้ามถนนนะครับ ทางขึ้นอาคารเนี่ยจะมี slope ทอดยาว แล้วก็มีบันไดคาบขนานกันนะครับ โดยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องอ่านหนังสือ โดยที่แบบเป็นแบบ open โดยไม่ต้องเข้าถึงตัวอาคารลึกขนาดนั้นก็ได้ครับ พื้นในอาคารทุกครั้งที่มีระดับจะมี slope อยู่เสมอ และก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางเรียบมากกว่า เพื่อให้ความสะดวกสบายกับผู้พิการ การวางตัวอาคารจากการออกแบบเนี่ย จะหันไปทางทิศที่ลม flow และก็แดดไม่ร้อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของสวนสาธารณะ เพื่อให้ทุกคนใช้ประโยชน์ และสามารถออกกำลังกายและทำกิจกรรมร่วมกันได้ และสามารถใช้กิจกรรมในการทำไทเก๊กหรือทำกิจกรรมเพื่อทำสมาธิต่างๆ ในกิจกรรมของสวนโมกได้ครับ ทุกๆการจัดวางเนี่ยจะมีความหมายของมัน และก็มีความหมายเชิงพุทธศาสนา ก็จะเป็นปริศนาธรรม ให้เราตีความที่ใจเรานึกถึงตามข้อตามจำนวนองค์ประกอบที่จัดวางไว้ตามธรรมชาตินั้นๆ การตอกเสาเข็มในน้ำเนี่ยผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการใช้โป๊ะ เพื่อตอกเสาเข็มจากบนผิวน้ำเพื่อใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ห้องสมุดเนี่ยออกแบบมาเพื่ออนุรักษ์พลังงานโดยเฉพาะ คือเราไม่ต้องใช้แสงจาก LED เยอะขนาดนั้น เรามีแสงจากธรรมชาติที่เราสามารถเอานั่งออกไปข้างนอกได้ ความโปร่งและความโล่งของตัวอาคารเนี่ย อาจจะสื่อถึงความว่างเปล่า หรือเป็นการตีความจากสิ่งที่ ตัวอาคารกำลังจะนำเสนอต่อธรรมะที่เรียกว่าให้ตัวเราว่างเปล่า หรือตัวเรานั้นว่างเปล่า ก็เลยทำอาคารให้ออกมาดูโปร่ง และไม่มีอะไรกำบังให้ดูเหมือนว่ามันว่างเปล่าอยู่นั่นเองครับ Roof Garden เนี่ยต้องเผื่อกระถางลงไปถึง 3 เมตร ตามผนังของอาคารเนี่ยจะมีป้ายกำกับหรือป้ายที่เอาไว้บอกคำอธิบายต่างๆ อาจจะเกี่ยวกับธรรมะที่มาหรือการสนับสนุน หรือชีวประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ประติมากรรมรูปปั้นจะมีความหมายในรูปและมีความหมายที่มีป้ายกำกับบอกอยู่ เพื่อให้คนที่ผ่านมาสามารถดูรูปปั้นนี้ได้ และอ่านความหมายเข้าใจถึงมันได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ